เป็นอีกคันหนึ่งครับที่ อยากได้มาก Subaru GC เดานะ ไม่3ก็8อ่ะ อยู่ในยุคประมาณช่วง 90 ปลายๆถึง 2,000 คืออยากได้มาก แต่ว่าเมื่อกี้มีเสียงนกเสียงกา เวโววาโว <laughs> นั่นแหละฮะ สวย เป็นรถที่สักวันหนึ่งถ้ามีโอกาสก็ อยากจะซื้อมา ขับเหมือนกันนะฮะ เอกลาดด้วยส่วนมะลิกันช่างล้อเดสมอนอีโวยาง ร็อกซี่ ตัวนี้ข้อดีคือกระจกมันจะไม่มีขอบ ฮะ กระจกมันจะไม่มีขอบนะ แล้วก็ตัวภายใน เดิมๆรอบไป 9,000 มาเครื่อง EJ 20 <coughs> หล่อไม่ไหว เขาเรียกว่าหน้าเหี่ยว ตัวไฟมันจะเป็นเหี่ยวๆ แต่ไฟมันจะเป็นแบบยุคใหม่แล้ว เครื่องเจนนี้ก็อยู่ประมาณ200 250 260 ตัว เดาเหมือนกันนะ ต้องไปดูในสวมดนะฮะ หรือว่าแสนวิทย์มีเดีย หล่อจัด ถ่ายเพราะว่าอนาคตไม่แน่เราอาจจะมีสักคันหนึ่งคันนี้